วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เรามาบริจาคของเครื่องคอมพิวเตอร์ครับสื่อการเรียนการสอน
โรงเรียนอะไร โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนตอนนี้พวกเราเป็นกลุ่ม
พูดผิดนี่จบเลยนะ
โรงเรียนสีขาว สิ่งเสือนภานสิ่งลามกการพนันเราไม่ยุ่งครับเรามาแจกของให้นักเรียน
มันทึกไว้แล้ว
ใช่ไหมครับ
อย่างนะครับไม่ได้หมดยกเว้นอนาคต
ตอนนี้เราบริจาคของเรามาสูบลูกบอลสูบลูกบอล
เราให้บอลเสร็จเราก็กลับแล้วนี่เรามาบอลสิบลูก
เพราะเรามาอย่างเดียวบอล 10 ลูก
อุ้ยอันนี้ ลูกเบล
เดี๋ยวปวดหัวโข่งหัวเข่า
ไม่ถูกอันนี้เจ็บ อันนี้มันแข็ง
อันนี้ฟุตบอลลูก
ไม่ใช่ตลอด
ไม่ใช่นะ พี่หมู มันเป็นลูกบอลตอนนี้
อ่ะสักหน่อยเอานิดเดียว มีแรงไหมอ่ะ
เอาให้สุด เออ